ยิงเนี่ย ยิงมาเลยเนี่ย หลบหลบหลบรับเหรียญหลบ ยิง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  หลบหลบครับหลบเนี่ย นี่นี่ เครื่องบินเนี่ยยิงเนี่ย นี่เนี่ยยิงเนี่ยยิงลูกเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
หนูก็มองแต่พี่เขาอ่ะลูก ของตัวเองไม่เล่นเล่นของไปดูของพี่เขาซะงั้น เล่นของตัวเองอ่ะลูก หน้าจอเป็นยังไง
ให้ไปทุบกบไหมล่ะ
เออฟอกกบได้ได้ได้ นั่นน่ะลูกนั่นน่ะเครื่องบินชนแล้วชนแล้วลูก เครื่องบินจะชนแล้วลูก
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
<laughs> เครื่องบินจะชนแล้วเร็ว ไอหมาหนูไม่ชอบแล้วเหรอ?